ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับแฟนบอลอินเตอร์มิลานทุกท่านครับคงรู้สึกหดหู่ไม่น้อยเลยครับกับข่าวของทีมครับที่ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับในระยะนี้ครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักเลยครับซึ่งสาเหตุทั้งหมดครับก็มีผลพวงมาจากการแพร่ระบาดครับของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับรวมถึงนโยบายครับเกี่ยวกับการลงทุนนอกประเทศนะครับของรัฐบาลจีนนะครับข่าวร้ายนะครับข่าวไม่น่าอ่านสำหรับอินเตอร์เนี่ยมีออกมาตลอดเลยครับทุกวันครับและวันนี้ครับผมจึงได้โอกาสที่ดีเลยครับที่จะมานำเสนอห้าข่าวครับที่ไม่ค่อยน่าฟังครับของทีมงูใหญ่ครับว่ามีข่าวอะไรกันบ้างครับมารับชมกันได้เลยครับข่าวแรกนะครับคือข่าวตัวแทนของซามีฮันดาโนวิชนะครับปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าด้วยฟอร์มที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอในช่วงหลังๆเนี่ยของฮันดาโนวิชครับนี่จึงทำให้ครับอินเตอร์เนี่ยจำเป็นต้องมองหานายทวารรายอื่นๆเอาไว้บ้างครับเพื่อจะมากดดันตัวของฮันดาโนวิชครับซึ่งชื่อของฮวนมุสโซ่ครับผู้รักษาประตูของอูดิเนเซ่เนี่ยดูจะเป็นชื่อที่มีการพูดถึงมากที่สุดเลยครับในช่วงก่อนหน้านี้ครับกัลโช่เมกาโต้นะครับได้รายงานออกมาครับว่าอินเตอร์เนี่ยเฝ้าติดตามสถานการณ์ของมุสโซ่ครับมาอย่างยาวนานและมุสโซ่เนี่ยคือเป้าหมายที่อินเตอร์ครับชื่นชอบเป็นอย่างมากครับมุสโซ่นะครับพร้อมแล้วครับสำหรับการย้ายไปเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างอินเตอร์ครับทว่าทีมเนรัซซูรี่เนี่ยไม่ได้เป็นทีมเดียวครับที่อยากได้มุสโซ่ครับและหากอูดิเนเซ่เนี่ยไม่ยอมลดค่าตัวจาก สามสิบ ล้านยูโรเนี่ยดูแล้วครับก็คงเป็นการยากครับที่มุสโซ่เนี่ยจะได้ย้ายออกครับเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยไม่มีเงินนั่นเองนะครับสุดท้ายอาจเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่อินเตอร์เนี่ยอาจจะต้องจบด้วยการไล่ล่าเป้าหมายอื่นครับโดยชื่อของมาโกซิลเวสตริครับจากเฮลลัสเวโรนาเนี่ยคือนักเตะที่เป็นเป้าหมายสำรองครับอีกทั้งครับก็เชื่อกันว่าครับน่าจะมีค่าตัวถูกกว่ามุสโซอีกด้วยนะครับหรือว่าครับหากเลวร้ายจริงๆครับฤดูกาลหน้าครับอินเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้โกใหม่เลยครับอาจจะต้องจำใจครับใช้ทางด้านของฮันดาโนวิชต่อไปครับ ข่าวที่สองครับคือการหาเงินสองร้อยล้านยูโรครับว่ากันว่าครับซูหนิงกรุ๊ปเนี่ยต้องการเงินจำนวนนี้ครับภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ที่จะถึงครับเพื่อทำให้สถานะทางการเงินของสโมสรเนี่ยมีความมั่นคงให้ได้มากที่สุดครับซึ่งมันก็มีหลายช่องทางครับที่อินเตอร์เนี่ยจะหาเงินจำนวนนั้นได้ครับและช่องทางที่ดูจะง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการขายสโมสรไปให้กับนักธุรกิจรายอื่นครับที่ในขณะนี้ครับมีหลายกลุ่มทุนครับที่รอต่อแถวครับจ้องเทคโอเวอร์ทีมงูใหญ่อยู่ครับทั้งกลุ่ม บี ซี Partner ครับกลุ่มนี้เนี่ยก็มีทรัพย์สินมากกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับหรืออย่างมูบาดาล่านะครับที่มีทรัพย์สินเนี่ยสูงถึง สามจุดหกเก้า แสนล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ไหนจะยังมีทางด้านของ Arctos Sport Partner นะครับแล้วก็ Ares Management อีกครับนอกเหนือไปจากการหาเงินในช่องทางนี้แล้วครับซูหนิงเนี่ยยังหวังใช้บริษัท เอฟ ซี Internazionale Milano ครับที่เป็นเจ้าของอินเตอร์นะครับแล้วก็ถือหุ้นของบริษัทอินเตอร์มีเดียครับบริษัทอินเตอร์มีเดียนี่แหละครับคือตัวแปรสำคัญครับเพราะว่าซูหนิงครับหวังใช้บริษัทอินเตอร์มีเดียนี่แหละครับในการกู้เงินเข้ามาเพิ่มเติมครับแต่ด้วยนะครับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีครับนี่อาจเป็นเหตุให้อินเตอร์เนี่ยอดได้เงินกู้ในแบบฉบับที่ตัวเองเนี่ยพอใจครับเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็คงจะสูงด้วยเช่นกันครับอาจจะกู้เข้ามาครับซูหนิงครับไม่สามารถลงทุนกับอินเตอร์ได้อีกแล้วครับและช่องทางในการกู้เงินเพิ่มเติมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลดีหรือแย่มากกว่ากันครับข่าวที่สามครับคือซูหนิงครับอาจจะพายเรือพาอินเตอร์เนี่ยเดินหน้าไปได้ถึงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นครับซึ่งข่าวนี้ครับก็เป็นรายงานที่ออกมาจากทางด้านของลารีพับลิก้าครับพวกเขาเปิดเผยครับว่าคณะกรรมการของ เอฟ ไอ จี ซี ครับได้ทำการติดต่อไปหาอินเตอร์ครับเพื่อสอบถามครับว่าสถานการณ์ทางการเงินของอินเตอร์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับเนื่องจากมีการตั้งคำถามแล้วก็สงสัยครับเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างครับซูหนิงนะครับได้ยอมรับกับ เอฟ ไอ จี ซี ไปแบบตรงๆเลยครับว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยคงจะลงทุนอะไรไม่ได้อีกแล้วครับเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านยูโรครับคือเงินที่พวกเขาเนี่ยจะต้องจ่ายในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ครับโดยในจำนวนนี้ครับก็มีทั้งเงินค่าเหนื่อยครับและก็ค่าตัวนักเตะนะครับพูดถึงค่าเหนื่อยแล้วนะครับอินเตอร์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังติดค้างนักเตะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะมีการเปิดเผยออกมาครับว่าค่าเหนื่อยของเดือนกรกฎาคมกับสิงหาคมเนี่ยครับได้ถูกเลื่อนมาโดยตลอดครับและในเดือนนี้ครับคือเดือนที่อินเตอร์เนี่ยจะต้องจ่ายให้กับนักเตะแล้วครับข่าวที่สี่ครับเป็นข่าวที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเชื่อมโยงกับข่าวที่สามอยู่นิดๆครับในประเด็นเรื่องของค่าเหนื่อยครับเพราะว่ามีการเป็นห่วงครับว่าหากจ่ายค่าเหนื่อยของเดือนกรกฎาคมกับสิงหาคมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วของเดือนอื่นๆล่ะนะครับเรื่องนี้ครับก็มีรายงานออกมาเช่นกันครับว่าค่าเหนื่อยของเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมครับถูกเลื่อนจ่ายออกไปครับเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับขณะที่ค่าตัวของอัชราฟ ฮาคิมี่ครับแม้จะมีการพูดคุยกับเรอัลมาดริดนะครับว่าจะขอเลื่อนกำหนดชำระเงินครับไปเป็นเดือนมีนาคมเนี่ยแต่หากการผ่อนชำระเงินไม่เกิดขึ้นครับนี่หมายความว่าอินเตอร์ครับอาจเจอกับความเสียหายถึงขั้นว่าถูกตัดการแข่งขันครับออกจากรายการฟุตบอลยุโรปนะครับกระนั้นแล้วครับถึงแม้อินเตอร์เนี่ยจะเจอกับวิกฤตทางการเงินอย่างหนักหน่วงครับแต่นักข่าวอย่างฟาบิโอราเวสซานีครับก็ยังมั่นใจครับว่าอนาคตของอินเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลครับแต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของซูหนิงเองครับที่ถูกบีบให้ต้องขายทีมครับและต้องยอมรับครับกับการขาดทุนอย่างมหาศาลนะครับข่าวสุดท้ายนะครับคือโปรเจกต์ในการกลับมายิ่งใหญ่ของอินเตอร์นะครับโปรเจกต์นี้ครับดูเหมือนว่ามันจะจบลงตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะครับแผนของซูหนิงครับดูเหมือนว่าจะเดินหน้าไม่ได้ครับและเรื่องนี้ครับมันถูกยืนยันมาจากปากของอันโตนิโอคอนเต้นะครับหลังจบเกมโคปาอิตาเลียครับที่ทีมของเขาครับแพ้กับยูเวนตุสหนึ่งประตูต่อสองครับเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปที่เราจะมาปิดบังกันอยู่ เมื่อเดือนสิงหาคมเรามีโปรเจกต์ร่วมกัน แต่มันก็จบแล้วเหมือนกัน นี่คือคำพูดครับของคอนเต้นะครับที่ได้กล่าวถึงสถานการณ์ของสโมสรในเวลานี้ครับคำพูดของคอนเต้ครับเป็นการตอกย้ำครับว่าอินเตอร์เนี่ยต้องการสภาพคล่องทางการเงินมากขนาดไหนครับพวกเขาครับพยายามทำทุกอย่างให้จบลงโดยเร็วที่สุดครับเท่าที่จะทำได้ครับซึ่งนี่ครับก็เป็นเรื่องที่แฟนบอลอินเตอร์ทุกท่านครับต้องมาใจจดใจจ่อกันต่อครับว่าอนาคตของทีมเนี่ยจะจบลงยังไงครับและแผนการในอนาคตครับจะเป็นอย่างไรต่อครับแต่โชคยังดีครับที่ว่าถึงแม้ว่าอินเตอร์ครับจะเสียหายเอามากๆครับแต่ข่าวที่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องขายนักเตะตัวหลักออกไปจากทีมเนี่ยกลับไม่มีหลุดออกมาเลยครับซึ่งนี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีไม่น้อยอีกเหมือนกันครับแฟนบอลอินเตอร์ทุกท่านเลยครับผมต้องขอถามตรงๆกันเลยครับว่ารู้สึกยังไงกันบ้างครับกับข่าวปัญหาทางด้านการเงินของสโมสรในตอนนี้ครับมาร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ